เสียงแปลกๆนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าอันนี้คือตอนเช้าเนาะ คือตื่นปุ๊บ ก็ล้างหน้าแปรงฟัน <coughs> เล่นไปก่อนน่ะ เออ ตอนเนี้ยประมาณแปดโมงอ่ะ เอาแปดเหลือสิบห้างั้น <coughs> ขออภัยนะคะ เราเพิ่งเลเวลสิบเอ็ดเนาะ เพราะเราเพิ่งจะมาเล่น เออ อ้าว อันนี้ต้องขออภัยนะ ชอบเป็นแบบเนี้ย อ่ะ มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ ข้าวต้มมาแล้วค่ะ ข้าวต้มมาแล้ว เออเนี่ยเพิ่งกินข้าวเช้า ตอนนี้แหละ โอ้โห กินข้าวต้มพริกไทยเต็มเลยอ่ะ กินข้าวไปด้วยเล่นไปด้วย
너의 후광에 눈이 부셔. 아름다운 그댄 누구셔? Wanna know your everything, name, sign, everything. 몸에서 너를 보자마자 멈춰진 내 step. 하나 둘씩 따라가 오늘부터 step by step.
빠졌어 너란 바다에 자신 있게 Dream girl 같이 길을 걸어 작은 문 돌리기 바빠. 오늘도 운명 널 지키기 바빠.
อันนี้ดีกว่า ค่ะ ก็ทำอย่างนี้นะ มาเริ่มเล่นกันเลย
Hey beautiful 없어 너는 무지개보다 더 이뻐. 나는 이미 푹 빠져버렸어.
너의 자체 그래서 내 머릿속에
อ่ะ
You're sweet like mocha latte 난 너만 원해
เราไม่ใส่รหัสห้องแล้ว ไม่ชอบ โอ้โหฉันตกฉันตกข้าวต้ม อือหือร้อน บ่นไปสองตัว อ่ะ อะไรอีกอะ เหมือนจะไม่ได้ถ่ายแล้วค่ะ อ่ะงั้นวันนี้ก็ <laughs> ขออภัยด้วยละกัน